สวัสดีครับพบกับผมช่างบิ๊กเช่นเคยนะครับสถานีเฟิร์สการยางครับผมซ่อมรถคือเก่าพี่น้องนะครับคันนี้มาด้วยอาการนะครับ ลูกค้าบอกนะครับว่าเวลารถเลี้ยวนะครับ ซ้ายนะครับ อาจจะมีเสียงดังนะครับควักๆนะครับ นี่ ก็ทำการตรวจเช็คนะครับพวงมาลัยตรงนะครับนี่ ล้อตรงนะครับ แต่เวลาเลี้ยวซ้ายสุดนะครับรถมีเสียงดังนะครับ ไปล่องขี่เบิ้งกับบ่ดังนะตกหลุมกับบ่ดังนะครับคันนี้ ก็สุดท้ายนะครับก็เลยก้มดูนะครับนี่ฮะไปดูกัน นี่ฮะ ลูกค้าไปเปลี่ยนแหลกมาครับ นี่ใหม่ๆนะครับ กิ๊กๆเลยครับแหลกพวงมาลัยนะครับ แต่ผมงงอย่างเดียวคือ ลูกค้าไปเปลี่ยนแหลกนะครับ แต่ทำไมตั้งล้อไม่เท่ากันครับดูเกลียวลูกหมากแหลกฝั่งนี้นะครับ นี่เกลียวน็อต เยอะเลยครับผม แล้วก็ ฝั่งนี้นะครับเกลียวน็อตจนสุดนะครับ ก็คือแบ่งแหลกไม่เท่ากันนะครับสองฝั่งซ้ายขวานะครับประกอบแหลกนะครับ พอลูกค้าเลี้ยวสุดนะครับมันก็เลยติดซุ้มล้อในนะครับ นี่ อันนี้คือรอยยางติดซุ้มล้อนะครับก็คือล้อสองฝั่งเลี้ยวไม่เท่ากันนะครับก็คือพวงมาลัยครับสองฝั่ง เลี้ยวไม่เท่ากันนะครับ ผมงงว่าทำไมเลี้ยวไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าพวงมาลัยก็ตรงอยู่นะครับแต่ตอนประกอบกันยังไงนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ ประเด็นคือ แล้วซุปเจ้าตั้งศูนย์ใดจังใด งงเงือดอ้วนศูนย์ตรงเป๊ะ แล้วร้านตั้งศูนย์ก็ไม่ทำให้ลูกค้า อันนี้แบบนี้ผมไม่ทำต่อนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะหมดประกันกันกับทางร้านนะครับก็เลยแนะนำให้ลูกค้ากลับไปทำการแก้ใหม่นะครับที่ร้านเปลี่ยนแหลกพวงมาลัยมานะครับ เพราะว่าสองฝั่งซ้ายขวาไม่เท่ากันนะครับและอีกปัญหาคือตอนนี้คือแต่ไม่ดังแล้วนะครับผม เนื่องจากพวงมาลัยสองฝั่งหมุนเยอะเกินไปนะครับ ทำให้ตัวสไปรอนที่คอพวงมาลัยขาดไปแล้วนะครับ แล้วก็ไฟถุงลมนิรภัยโชว์นะครับอันนี้ก็ ไป ตกลงกันเอานะครับกับทางร้านที่ขายแหลกพวงมาลัยนะครับแล้วก็ติดตั้งให้แล้วก็ตั้งศูนย์ให้ด้วยนะครับ เงือดอีหลีปุ่นนะเกียวอ่ะ โอ้ห่างกันโคตรเยอะนะครับ นี่ เดี๋ยวผมเลี้ยวให้ดูนะครับสองฝั่งซ้ายขวา นี่เดี๋ยวผมนับรอบพวงมาลัยให้ดูเลยง่ายๆเลย ฝั่งนี้นะครับ เอา กำ ลูกกุญแจ นี่เดี๋ยวเอามานะครับนี่ หนึ่งรอบ นี่ รอบไม่ถึงสองรอบนะครับ เดี๋ยวล้อตรงใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับคราวนี้ เลี้ยวซ้ายสุดนะครับ หนึ่งรอบ สองรอบคุณนะ สองรอบครึ่งฝั่งซ้ายนะครับ สรุปสองฝั่งมันบ่ทอกันนะครับ แล้วก็ปัญหาคือตอนนี้นี่ แต่ก็บ่ดังแอร์แบ็ก โชว์ด้วยนะครับไปตกลงกันเอานะครับอันนี้ก็ ทำที่ ลูกค้าเนี่ยให้เราทำต่อนะครับก็คือคดีเปลี่ยนปั๊มน้ำนะครับประเด็นแต่ว่าอันนี้เคสนี้ผมให้ลูกค้าไป คุยกันดูก่อนนะครับ ก็ทำได้กับทำเป็นก็ระวังนะครับอันนี้ก็ จากจะเสีย นิดหน่อยนะครับอาจจะต้องได้เปลี่ยนถึง ชุดสไปรอนที่คอพวงมาลัยนะครับเพราะว่าตอนนี้ล้อสองฝั่ง หมุนเกินรอบนะครับสไปรอนน่าจะขาดหรือว่าน่าจะขาดตอนที่รื้อหรือเปล่านะครับแล้วก็พวงมาลัยทำไมตรงนะครับแต่แหลกสองฝั่งไม่เท่ากันนะครับอันนี้ก็คือต้องไปให้ร้านที่ติดตั้งนะครับ ตรวจสอบใหม่อีกครั้งนะครับ นี่เอามาให้ดูนะครับรับครบจบที่นี่แต่ว่าเคสนี้ผมให้ลูกค้ากลับไป ที่ร้านนะครับเพราะว่ารถเขามีประกันอยู่นะครับในการซ่อมแหลกนะครับโอเคประมาณนี้ ก็เอามาให้ดูมาชมกันครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้ก็สวัสดีครับ